ทุกคนคลิปนี้จะพาทุกคนมาดูวิธีการสแกนเก็บหวยบนแอปเป๋าตังกันนะคะ ให้เข้าแอปเป๋าตังไปนะ รอมันโหลดสักครู่นะคะ แล้วก็ใส่รหัสผ่านของอ่าแอปนะคะ ที่เราตั้งไว้พินหกหลักนะคะ จากนั้นนะคะตรงกลางเนาะที่อ่ามันเลื่อนอยู่นี่นะคะ เราก็เลื่อนหาคำว่าซื้อสลากดิจิตอลนะคะ กดเข้าไปค่ะ สลากดิจิตอลแปดสิบบาทนะคะ มันจะโชว์เนาะ แล้วก็เข้ามาอยู่หน้านี้นะคะ ตอนนี้สลากมันขายหมดแล้วเนาะ แล้วเราอ่ะไปซื้อสลากของร้านค้าข้างนอกมาเนาะ เราก็อยากจะสแกนเก็บในแอปเป๋าตังได้นะคะ ด้วยการกดที่คำว่าดูสลากของฉันค่ะ ถ้าเรากดดูสลากของฉันนะคะ ก็จะเป็นสลากที่เราได้ซื้อไว้นะคะ นี่รถก็ซื้อไว้หนึ่งใบนะคะ ผ่านแอปเป๋าตัง แล้วรถก็ อ่าพอดีพ่อไปซื้อมาอีกใบนะคะ ที่ตลาดเนาะ ก็จะสแกนเก็บก็สามารถใช้คำว่าสแกนเก็บปุ่มสีดำ เอ้ย สีน้ำเงินนะคะ ตัวนี้ได้เช่น หลังจากนั้นนะคะ ก็ให้สแกน คิว อาร์ code นะคะ ให้อยู่ตรงมุมนะคะ นี่ทุกคนคือแบบสแกนเสร็จเรียบร้อยนะคะ คือไวมากเนาะ เราแค่นำสลากนะคะมาเนาะ แล้วก็กดที่คำว่าสแกนเก็บเนาะ นี่นะคะ มันก็จะขึ้นแบบนี้เนาะ นี่คืออันนี้สแกนไปแล้วมันก็จะไม่ขึ้นแล้วเนี่ย ลองสแกนดูเขาบอกว่าสลากนี้เก็บอยู่ในเมนูสลากของฉันแล้วไม่สามารถสแกนได้อ๋อ นี่นะคะ เรียบร้อยทุกคน สแกนเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้ง่ายมากเลยนะคะ เขาก็จะโชว์ตรงนี้นะคะว่าอ่าสลากใบแรกของรถเนี่ยเป็นสลากดิจิตอลที่ซื้อผ่านแอปเป๋าตังนะคะ แถบด้านขวามือนะมันจะเขียนไว้นะคะ แล้วก็สลากใบไหนที่เราสแกนเก็บนะคะ ก็คือเราไปซื้อจากข้างนอกมาเนาะ แล้วเราก็มาสแกนเก็บในแอปเป๋าตังทำให้ปลอดภัยเนาะ เขาก็จะเขียนว่าสแกนเก็บด้านขวามือนะคะ เห็นไหม อ่ะ และทีนี้ เราลองกดไปหน้าหลักก่อนนะ หน้าหลักก็คือหน้านี้นะคะ นี่นะคะ เขาก็จะบอกวิธีการขึ้นเงินรางวัลด้วยนะคะ แล้วก็ มีการตรวจสอบรางวัล เช็ครางวัลสลากนะคะ แล้วก็มีการบอกสถิติการออกรางวัลย้อนหลังด้วยนะคะ ก็ลองไปเลื่อนกันดู เดี๋ยวเราจะลองคลิกวิธีขึ้นเงินรางวัลนะคะ ตรงนี้นะคะ เขาก็จะให้เรากดยอมรับ ก็กดยอมรับทั้งหมดนะคะ แล้วก็กดคำว่าแจ้งเตือนและขึ้นรางวัลนะคะ ถ้าทุกคนไถฟีดขึ้นนะคะ เลื่อนลงมาดูด้านล่างก็จะมีวิธีการแจ้งเตือนการผูกบัญชี แล้วก็วิธีการขึ้นเงินรางวัลนะคะ เป็นวิดีโอให้เราได้ฟังกันนะคะ แล้วก็อ่านี่นะคะ มีทั้งวิดีโอแล้วก็ภาพด้วยนะ ก็ลองไปคลิกดูกันนะคะ